เกม ฝ่าฟันอุปกรณ์นะครับ
ใช่ค่ะวันนี้เราจะมาแข่งกันเลยนะคะ
นี่นะครับ จะมาเล่นนะครับนี่คือน้องออมสินครับส่วนผมเกมนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับน้องจะเอาตัวไหนเลือกเลยนะครับ
น้องจะเอาน้องจะเอาตัวผู้หญิงนี้นะคะ
มีหลายตัวเลยครับ ไม่มีครับมีแต่มีแต่ตัวผู้หญิงอ้วนๆเนี่ยครับ
งั้นเอาตัว เหรอคะ
เอาไหมครับ
งั้นเอาก็ได้ค่ะ
<laughs> อ่ะด่านที่สิบสี่นะครับ
ได้ดิ
น้องก็จะเล่นแบบนี้นะครับ <laughs> นี่นะครับ น้องจะต้องขี่รถผ่านอุปสรรคเลยนะครับ เงี้ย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 แล้วเราก็ต้องรอนะครับไม่น้องถ้าน้องไม่รอน้องจะโดนเชือดนะครับ น้องจะโดนเชือด เรียบร้อย
ทำไมน้องไม่เก่งคะเนี่ย
ส่วนผมจะเอาตัวนี้นะครับผม ตะแกพูดปิดไอ้พ่นแจ็คนะครับ เราก็จะมาเล่นด่าน ด่านนี้นะทุกคนแน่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  นี่นะครับทุกคน ข้ามมันได้อย่างชิวๆนะครับ อันนี้เราก็ต้องเล่นเหมือนเดิมนะครับผม ครับสวัสดี เจอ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 อี คราวนี้เราก็ตายแล้วนะครับทุกคนมันเล่นยากเกิน แอะ
ดูเลยพี่
จุ่มขี้วัวตายนะครับทุกคน
อ๋อ จมขี้วัวตายนะคะทุกคนรู้จักขี้วัวไหมคะ
นี่นะครับผม
มันได้ยากจริงค่ะทุกคนนี่ค่ะ
นี่นะครับผม จะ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  เอะ
อุ้ยโดนอะไรอะ
แต่เราก็ยังไม่ตายนะครับทุกคนเราแค่ขาขาดนะครับแต่เราก็เดินหน้าไปต่อได้ไม่หรอก ไม่แต่อยู่แล้วครับทุกคน เราก็ตายครับ
ใช่โดนขี้วัวตายนะคะทุกคน
ส่วนตาต่อไปก็เป็นตาของสินนะครับตอนนี้ผมจะเอาไปตัวอะไรนะครับ
ครั้งนี้หนูจะเอาไปตัวนี้ค่ะ นี่ตัวนี้นะ เอาไปด่านที่ห้าเลยค่ะทุกคน
ด่านที่ห้าใช่ไหมครับ เจ็บ นี่เนี่ย นี่นะครับด่านที่ห้าครับ
ตัวนี้
คล้ายๆกับเป็นด่านสวนสนุกนะครับแต่มันต้องดีดนะครับ นี่นะครับกดดีดอย่างนี้นะครับ แล้วน้องก็ตายไปในที่เรียบร้อย ก็ต้องเริ่มใหม่นะครับน้องกดผิดนะครับเมื่อกี้ครับ นี่นะครับกดไปนะครับเดินหน้านะครับกดเดินหน้าครับ กดเดินหน้านะครับผม เดินหน้าให้ข้ามยังมีสปริงด้วยนะครับผม เนี่ยสปริงมาแล้ว เนี่ยกดค้าง ตัวนี้ ต้องกดค้างนะครับก็ กระโดดเด้งดึงครับ
พักกันค่ะวันนี้นะคะเราก็ไม่เล่นกันผ่านสักทีค่ะไม่รู้ว่าจะผ่านไหมคะตอนนี้โอ้
นี่นะครับต้องเล่นแบบนี้ครับทุกคน
ต้องเล่นแบบนี้แต่ว่าเราจะตกน้ำตามค่ะทุกคน
นี่นะครับผมเออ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 
หัวเออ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 ค่ะ
ยูฮู
โดนน้ำทิ่ม โอ้เกมนี้มันเล่นยากเกินค่ะเดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปกันเลยนะคะ
ผมจะมาเล่นด่านนี้นะครับผมจะเอามาตัวนี้นะครับผมก็จะเล่นด่านสุดท้ายผมอื่น
ดาบสุดท้ายนี่มันเล่นยาก
นี่นะครับ ตัวเนี้ยถ้าขายรัวๆพี่แป้งเขาก็ชอบเล่นนะคน อ๋อกระโดดนะครับ
ทุกคนรู้จักพี่แกงไหมคะ
พี่แป้ง
พี่แป้ง
<laughs> นี่นะครับเราต้องยืนนิ่งๆนะครับตอนนี้ด่านนี้เราต้องยืนนิ่งๆนะครับไม่งั้นมันก็จะเป็นแบบโค้งเนี่ยแหละครับ เชียร์
ใช่ค่ะ
ครับ
เกมนี้พี่แป้งเขาชอบเล่นใช่ไหมพี่
คน เล่นอยู่ประจำเลยนะครับ เออวันนี้จะไปเที่ยวกันดีกว่านะครับเราต้องกระโดดฝ่าฟันอุปสรรคนะครับวันนี้เราต้องไปซื้อก๋วยเตี๋ยวใส่น้ำตกนะครับทุกคน ต้องเอาชีวิตรอดด้วยนะครับทุกคน ก็เหมือนไมน์คราฟต์นั่นแหละครับ ไมน์คราฟต์นั่นเดี๋ยวผมก็จะรีวิวไมน์คราฟต์นะครับทุกคน เชี่ยอ้าว What the fuck ตายจนได้
เฮ้ย
ไปกัน
ทุกคนค่ะวันนี้เราจะไม่ถ่ายเฮวันแล้วนะคะมันเล่นยากเกิน
ใช่ ขายได้แค่นี้นะครับทุกคน
บ๊ายบายค่ะทุกคนลาก่อนค่ะทุกคน
Let's go Let's go กระจอกมากเลยนะครับทุกคน
แล้วพี่ขานหักเฉยๆนะคะทุกคน
เราแค่ขาหักนะครับไม่มีอะไรกระจอกกระจอกพวกนี้นะครับทุกคน เราก็แค่ขาหักนะครับทุกคนไม่มีอะไรมาก
ใช่ค่ะ
มันก็มีเท่านี้แล้วเราก็ต้องฝ่าฝ่าอุปสรรค แต่ไม่เป็นไรเราก็ไม่โดนหรอกไอ้พวกนี้มันกระจอกจริง
ใช่เพราะว่า
ใช่ เล่นได้ทั้งวันยังได้เลยโอ้ย
เรา นะคะ
เออ ตายเลยที่เรียบร้อย แล้วก็โดนฟาดอีกทีหนึ่ง
ตลก
เอ๊ะแล้วก็โดนฟาดอีกทีหนึ่งนะครับทุกคน ตายซ้ำยังโดนฟาดอีกนะครับทุกคน
เออโดนสัมภาษณ์
คราวนี้เราจะมาใช้ชายหน้าบึ้งนะครับทุกคน
สายน้ำบึง
มันต้องปลดล็อกก่อนนะครับทุกคน เรายังเล่นตัวตัวไม่ได้ เอาเป็นว่าเราก็จะน่าจะเล่นตัวนี้ได้ทัน ผมชอบเล่นตัวนี้นะครับ มาเล่นด่านแรกกันเลย เมียวันน่ะมีเด็กจับก็จะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้แม่
เขาบอกว่าอะไรพี่
ไม่รู้ part นี้เราก็ขอเตรียมจบไปเลยนะครับ